สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับจงประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ ที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้ซึ่งผมได้ กับท่านพี่น้องเนี่ย ได้คุยกันมาตลอดเรื่องราวของชิริกเรื่องราวของรูปแบบนะครับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดว่าเป็นชิริกในขณะที่ พอเวลาเราอ่านกันไปอ่านกันมาบางครั้งบางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าพี่น้องในสังคมเราไม่เรียกว่าเป็นชิริกซะเนี่ยกลับไปเรียกว่าเป็นอย่างอื่นนะครับแม้กระทั่ง บางพฤติกรรม นะครับบางการกระทำ นะที่ เราพบเห็นกันอยู่ในสังคมของเรานะครับแต่พอเราได้ยินหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรากลับมองว่าหะดีษของท่านรอซูลเนี่ยแปลก พฤติกรรมของเราไม่ใช่เรื่องแปลกท่านพี่น้องครับต้อง ยืนหยัดอยู่ในหลักการนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นคำตอบสิ่งสุดท้ายข้อสอบที่เราจะต้อง นำมาเฉลยนะครับข้อสอบที่เราจะต้องไปทำก็คือข้อสอบที่เป็นคำตอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่คำตอบที่เราจะคิดขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วผมได้นำเอาเรื่องราวของ คำบอกเล่าของพระนางอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับที่เล่าถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อครั้งที่ท่านกำลังจะสิ้นชีวิตนะครับว่าคำสั่งเสียสุดท้าย แต่อาจจะไม่ใช่ท้ายที่สุดนะฮะเป็นหนึ่งในคำสั่งเสียสุดท้ายของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งก็คือเรื่องราวของการเอา นะครับ สถานที่ ที่เป็นหลุมฝังศพของบรรดานบีหรือบุคคลสำคัญนะครับ มาเป็นที่เคารพรักมาเป็นที่สำหรับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการกระทำดังกล่าวหรือพฤติกรรมดังกล่าวนี้นั้นคือพฤติกรรมที่จะได้รับการนะครับสาปแช่งละนะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นอกจากนี้ท่านอิหม่ามกุรตุบีนะครับท่านอิหม่ามกุรตุบี นะครับ ท่านอิบนุจารีรนะครับได้ ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องคำอธิบายของหะดีษบทนี้นะครับว่าวะกุลลุซาลิกะลิกอตอิซซะรีอะติลมุอัดดิยะติอิลาอิบาดะติมันฟีฮากะมากานัสซะบะบุฟีอิบาดะติลอัศนาม ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงย้ำเตือนกับเราเอาไว้เรื่องราวของการที่จะไปเอา ทำอิบาดะห์ที่กุโบเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะครับป้องกัน มูลเหตุป้องกันช่องทางที่จะนำไปสู่การทำอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องก็อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะก็ทำไมล่ะเรากรณีเมื่อเราทำอิบาดะห์ที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแต่ว่าเราไปทำที่กุโบไปทำที่ตรงนั้นตรงนี้แค่นั้นเองมันจะต่างจากตรงไหนในเมื่อตรงนี้ในมัสยิดเราก็ละหมาดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับตรงกุโบเราก็ละหมาดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาหรือตรง มะกอมนั้น กุบบะห์นั้นนะครับ ที่นั้นที่นี้นะครับเราก็ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นชิริกได้ยังไง นะครับท่านพี่น้องครับคำถามนี้ก็ย้อนให้เราเนี่ยกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีนูฮ์นะครับ หรือแม้กระทั่งในสมัยของ บะนูอิสราเอล หรือแม้กระทั่งในสมัยของเราท่านพี่น้องก็จะได้เห็นว่าปัจจุบันนี้นะครับหลายต่อหลายท้องที่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย เราสามารถที่จะพบเห็นหลุมฝังศพของคนนั้นคนนี้ นะครับมีการ บวงสรวงมีการทำอิบาดะห์นะครับมีการทำอะไรที่เกินเลยไปจากนะครับความเป็นมัสยิดทั่วๆไป นะครับปกติท่านพี่น้องไปมัสยิดสมมติท่านพี่น้อง ไปจังหวัดหนึ่งนะครับในที่อยู่ใกล้ๆเมืองที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเราเนี่ยนะครับสมมุติว่า ไปจังหวัดหนึ่ง ที่เป็นที่รู้จักกันว่ามีหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญนะครับเป็นคนวลีหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นบุคคลสำคัญเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบุคคลที่คนทั่วไปเนี่ยยกย่องสรรเสริญนะครับอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ท่านพี่น้องก็จะพบว่าสิ่งที่ถูกปฏิบัตินะครับในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการอิบาดะห์ ที่มีการปฏิบัติในสถานที่แห่งนี้นั้นมีความแตกต่างนะครับ ค่อนข้างมากเลยแหละมีความแตกต่างค่อนข้างมาก นะครับไปจากมัสยิดทั่วๆไป เอ๊ะในเมื่อเราจะทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทำไมมันถึงมีความแตกต่างระหว่างมัสยิดธรรมดากับมัสยิดที่มี หลุมฝังศพอยู่ด้วยล่ะ นี่แหละครับสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ในทันทีเลยว่าไอสิ่งที่มันเกินเลยไปจากข้อปฏิบัติที่มีอยู่ในมัสยิดทั่วๆไปนะครับปกติพอเวลาเราจะไปมัสยิดไหนก็นะครับหลักปฏิบัติทั่วๆไปก็เป็นที่รู้กันนะครับจะเข้ามัสยิดนะครับก็มีดุอาก่อนเข้ามัสยิดนะครับเข้าไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งนั่งจนกว่าจะได้ละหมาดสุนัต2 รอกะอัตนะครับ พอละหมาดสุนัต2 รอกะอัตเสร็จแล้วมัสยิดก็เป็นสถานที่ที่เราจะต้องสำหรับทำการอิบาดะห์เราก็จะต้องมีความสงบเสงี่ยมนะครับมีความเจียมตัว <coughs> นะครับ ไม่ทำอะไรที่มันเป็นการเอะอะเอตโรโวยวายหรือว่า เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดุนยานะครับจะต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศาสนาเรื่องราวของวันอาคิเราะห์ของการอ่านกุรอานของการซิกรของการตักเตือนกัน นี่คือภารกิจนะครับนี่คือพันธกิจที่เรามีต่อมัสยิด นะครับหลังจากนั้นก่อนจะออกจากมัสยิดนะครับก็แล้วมัสยิดก็มีไว้สำหรับทำการ ญะมาอะห์ละหมาดญะมาอะห์ละหมาดที่มารวมตัวกันละหมาด <coughs> นะครับเหมือนที่มัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำมานะครับเป็นที่เรียนนะครับเป็นที่สั่งสอนเป็นที่ สถานที่ที่เอาไว้สำหรับปลูกฝังนะครับความเป็นอิสลามความเป็นมุสลิมในตัวของเรา นะครับมีการอ่านกุรอานมีการซิกรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่า ถ้าเกิดไปมัสยิดนะครับที่มีหลุมฝังศพอยู่ไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศนะครับขออิหมัมท่านนั้นขออิหมัมท่านนี้หรือแม้กระทั่งบางมัสยิดเนี่ยนะครับ มีการกล่าวอ้างว่าเป็นมัสยิดที่มีหลุมฝังศพของนบีท่านนั้นนบีท่านนี้อยู่ด้วยจะจริงจะเท็จอันนี้ผมไม่ทราบนะครับจะจริงจะเท็จไม่ทราบแต่เราสำหรับเราบริบทของความเป็นมัสยิด ก็ไม่ได้เกินเลยไปจากบริบทของมัสยิดในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่ว่าจะมีอยู่3มัสยิดเท่านั้นที่มีความประเสริฐความเลอเลิศนะครับมีความที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะส่งเพิ่มพูนผลบุญนะครับให้กับ มัสยิดทั้ง3ที่นี้นั้นนะครับก็คือมัสยิดฮารอมที่เมืองมักกะฮ์นะครับมัสยิดนบีที่เมืองมะดีนะห์แล้วก็มัสยิดิลอักซอที่ ปาเลสไตน์นะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ทั้ง3ที่นี้หรือมัสยิดทั้ง3ที่นี้นั้นเป็นมัสยิดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเพิ่มพูนผลบุญให้กับผู้ที่นะครับไปประกอบอามัลอิบาดะห์ในมัสยิดแห่งนั้น นะครับ ที่สำคัญก็คือแต่พอเวลาเราไปเจอมัสยิดที่มีหลุมฝังศพเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นว่ามันมีพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกินเลยไป นะครับซึ่งบางครั้งคนที่ รู้เรื่องราวของศาสนาได้ร่ำได้เรียนมาศาสนาก็จะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำได้ก็จะทำเฉพาะในสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ เป็นที่น่าเสียใจว่า พอเวลาไปถึงสุเหร่าแห่งนี้ไปถึงมัสยิดแห่งนี้แล้วเจอหลุมฝังศพก็ทำให้ มี เขาเรียกว่ามีการทำอิบาดะห์บางสิ่งบางอย่างที่ผิดเพี้ยนนะครับที่เกินเลยไปจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยมีการไปวิงวอนไปร้องขอนะไปขอต่อหลุมฝังศพซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับแม้กระทั่งในมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์นี่นะครับก็มีหลายต่อหลายครั้งนะมีหลายต่อหลายเหตุการณ์เป็นเรื่องเล่านะครับที่ผมได้ยินจาก คนที่ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ดูแลเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้การดูแลอยู่บริเวณรอบกุโบรนะครับรอบหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์นะครับว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมีการ นะครับ จริงๆแล้วหลุมฝังศพโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ มีสุนนะห์ให้ถ้าเปิด เราผ่านไปที่หลุมฝังศพไม่ว่าจะเป็นหลุมฝังศพไหนก็แล้วแต่นะครับ หลุมฝังศพที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็มีสุนนะห์ให้กล่าวสลามนะครับกับหลุมฝังศพกับผู้ตายที่อยู่ตรงนั้นนะครับกล่าวสลามแล้วก็ขอดุอาให้กับผู้ตายที่นั่นนะครับที่ประจำอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเป็นที่บาเกียไม่ว่าจะเป็นที่มะลาไม่ว่าจะเป็นกูโบตามมัสยิดที่มีอยู่ในบริเวณบ้านเราหรือว่าต่างประเทศตรงไหนก็แล้วแต่ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นมารยาทสิ่งที่เป็นขั้นตอนปฏิบัติทั่วๆไปนะครับ แต่ในมัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เนื่องจากว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเสียชีวิตที่ห้องของพระนางไอชาซึ่งติดอยู่กับมัสยิด นะครับแต่พี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดิมทีเนี่ยตัวมัสยิดเนี่ยก็คือ มีขนาดเท่ากับนะครับมีขนาดเท่ากับ มัสยิดที่เป็นหลังเดิมนะครับ มัสยิดที่ ส่วนที่เรียกว่าเราฎอฮ์แล้วก็ส่วนที่ต่อไปจากเราฎอฮ์ออกไปทางปีกขวานะครับเพราะเราฎอฮ์นั่นก็คือส่วนที่อยู่ระหว่างมิมบัตของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งไปถึงส่วนที่เป็นห้องของพระนางไอชะห์ก็คือที่เป็น หลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ มาบัยนะมิมบารีวะบัยตีรอฎอตุมินริยาดิลญันนะห์นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสถานที่หรืออาณาบริเวณที่อยู่ระหว่างมิมบัตของฉันเรื่อยไปจนกระทั่งไปถึง บ้านของฉันนะครับที่อยู่ฝั่งปีกซ้ายนะครับ ตัวมัสยิดปีกซ้ายเนี่ยถือได้ว่าเป็นรอฎอฮ์เป็นสวนนะครับเป็นสวนจำลองแห่งหนึ่งของสวนสวรรค์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็มีสุนนะห์ให้เราเนี่ยเข้าไปทำอิบาดะห์ในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นพอเวลาเราไปมะดีนะห์กันแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี นะครับจะมีเรื่องนึงแหละที่เราจะต้องทำกันให้ได้ก็คือต้องเข้าไปทำละหมาดนะครับในเราฎอฮ์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่ง <coughs> ผมเองก็อัลฮัมดุลิลลาห์ได้มีโอกาสนะครับเรียนอยู่ที่มะดีนะห์ ก็ปรากฏว่าในช่วงที่เป็น high season เนี่ยนะครับย้อนเวลาไปเมื่อสัก20กว่าปีที่แล้วนะครับ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วงฮัจญ์หรือช่วงรอมฎอนเนี่ยโอกาสที่จะได้เข้าไปสู่เราฎอฮ์เนี่ย ผมแทบจะไม่มีโอกาสแวะเวียนไปเลยช่วงนั้นเนื่องจากว่าเราเนี่ยก็ถือว่าตัวเองนะฮะถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนพื้นที่ก็แล้วกันเป็นชาวเมืองมะดีนะห์ชั่วคราวนะครับอยู่8ปี นะครับช่วงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยช่วงที่เป็น high season ช่วงฮัจญ์ช่วงรอมฎอนเนี่ย ผมจะไม่ได้มีโอกาสแวะเข้าไปตรงนั้นเลยด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกันเหตุผลประการที่1ก็คือ1นะครับเปิดโอกาสให้กับคนที่ เขาเป็นซุวาร์คนที่ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าไปทำอิบาดะห์เราอย่าไปเบียดกับเขาเลย ให้โอกาสเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาบ้างสองถึงแม้ว่าเราอยากจะเข้านะครับถึงแม้ว่าเราอยากจะเข้าแต่พอเวลาเข้าไปเนี่ยแหมบางครั้งก็เข้าไปละหมาดก็ไม่ได้มีความคุชัวนะฮะเพราะว่า ในเราดอเนี่ยเบียดกันไปเบียดกันมาคนนู้นเดินเข้าคนนี้เดินออกเรากำลังจะละหมาดคนนั้นเดินบางทีเดินชน เดินผ่านหน้าเดินชนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นช่วงที่เป็นไฮซีซั่นช่วงที่เป็น คนเข้ามากันเยอะๆเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เขาแล้วกัน แต่ผมก็จะได้มีโอกาสนะฮะ ได้มีโอกาสเข้าไปเราดอบ่อยหน่อยหนึ่งในสมัยที่ยังเรียนอยู่นะเมื่อ20กว่าปีเนี่ยเพราะ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาจะเปิดให้คน ต่างประเทศคนต่างชาติเข้าไปมักกะห์เข้าไปมะดีนะห์ก็คือช่วงฮัจญ์กับช่วงรอมฎอน ส่วนใหญ่จะมีแค่นั้น นะครับส่วนใหญ่จะมีแค่นั้นช่วงระหว่างฮัจญ์กับช่วงรอมฎอนเนี่ยก็อาจจะมีอุมเราะห์บ้าง ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก่อนฮัจญ์เนี่ยสักก่อนรอมฎอนเนี่ย พูดง่ายๆเลยหลังจากฮัจญ์เนี่ย มุฮัรรอมเนี่ยมัสยิดจะว่าง มุฮัรรอมซะฟัรรอบีอุลอาวันเนี่ย3 เดือน4 เดือนเนี่ยช่วงนี้มัสยิดจะว่างหลังจากนั้นก่อนรอมฎอนก็จะเริ่ม มีคณะอุมเราะห์นะครับมีคณะอุมเราะห์เข้ามาจนกระทั่งเรื่อยไปถึงฮัจญ์เพราะฉะนั้นช่วงที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปเราดอห์บ่อยมากที่สุดก็คือช่วงของ หลังฮัจญ์ประมาณสักเดือนนึงเนี่ยช่วงนั้นมาชาอัลลอฮ์เลยนะครับเข้าไปนั่งตั้งแต่นะครับปกติจะไปมัสยิดนบีก็สมัยเรียนนะฮะจะไปมัสยิดนบีก็หลังจากละหมาดอัสรีที่มหาวิทยาลัยเสร็จนะครับก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็นั่งรถไปมัสยิดนะครับนั่งรถไปก็จะไปนั่งอยู่ก่อนละหมาดอัสรี เรื่อยไปนะครับพอเข้าไปเราดอเสร็จเราก็ไปทำละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดนะครับตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วก็อ่านดุอาอ่านซิกรอะไรขึ้นไปนะครับจนกระทั่งใกล้ๆเวลาอาซานเราก็ขยับแถวขึ้นไปข้างหน้าจะได้พอเวลาเราไปละหมาด ฟัรดูเนี่ยละหมาดมักริบเนี่ยนะครับเราจะได้อยู่แถวหน้าเพราะว่าภาคผลของการเข้าไปทำละหมาดสุนัตในเราดอนั่นเรื่องหนึ่งการทำอิบาดะห์ในเราดอเรื่องหนึ่งส่วนภาคผลของการละหมาดในแถวหน้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นระยะเวลาหลายปีอยู่ที่ผมก็ได้มีโอกาสทำในลักษณะแบบนี้ นะครับก็ปรากฏว่ามัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดิมทีก็ นะครับมีอาณาบริเวณอย่างที่ผมเล่าแหละเป็นมัสยิดหลังเก่านะครับที่เป็นส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นเราดออีกครึ่งหนึ่งทางปีกขวาก็เป็นตัวมัสยิดเดิม นะครับก็ปรากฏว่าหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านเสียชีวิตในห้องของพระนางไอชะห์ นะครับท่านก็ถูกฝังตรงนั้นเลยตรงที่ท่านเสียชีวิตไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับอาจจะด้วยเหตุผล 2-3 ประการด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือ คำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือคำบอกเล่าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เตือนบรรดาซอฮาบะห์ว่า ระวังนะอย่าเอาหลุมฝังศพของฉันเนี่ยไปเป็นที่ทำอิบาดะห์ นะครับเพราะฉะนั้น บรรดาซอฮาบะห์ก็เลย เห็นด้วยกับเหตุการณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ท่านรอซูลเสียชีวิตตรงนี้แล้วก็มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ นะครับที่เป็นคำบอกเล่าของท่านรอซูลบอกว่าบรรดานบีกันต่างๆก่อนหน้านี้เขาเสียชีวิตที่ไหนเขาก็จะถูกฝังตรงนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็เลยให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฝังอยู่ตรงห้องของพระนางอาอิชะห์เลยนะครับหลังจากนั้นท่านอบูบักร หลังจากนั้นอีก2 ปีครึ่งที่ท่านอบูบักรเสียชีวิตท่านก็ถูกฝังนะครับอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันเพียงแต่ว่าเป็นหลุมฝังศพที่เหลื่อม นะครับต่อมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ต่ำลงไปนะครับต่ำลงไปท่านรอซูลอยู่ข้างหน้า นะครับท่านมองในทิศกิบละห์นะไปทางทิศกิบละห์หลุมฝังศพของท่านรอซูลอยู่ข้างหน้าท่านอบูบักรอยู่เป็นลำดับที่2แต่ว่า ความเขาเรียกไม่ได้อยู่เสมอกันนะศีรษะของท่านอบูบักรก็จะอยู่ประมาณกลางตัวของท่านรอซูลจนกระทั่งหลุมฝังศพที่3ก็คือหลุมฝังศพของท่านอุมัร นะครับก็จะอยู่ต่อจากท่านอบูบักรเหมือนกันแล้วก็อยู่ ในลักษณะเดียวกันก็คือมีลักษณะเหมือนขั้นบันไดนะครับ ท่านรอซูลอบูบักรแล้วก็อุมัรแต่ว่าความสูงหรือว่าระดับศีรษะเนี่ยท่านรอซูลจะอยู่สูงสุด แล้วก็ต่ำลงไปเป็นอบูบักรแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นท่านอุมัร เพราะฉะนั้นจึงมี3กูโบ3หลุมฝังศพเท่านั้นนะครับที่มีอาณาบริเวณใกล้มัสยิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดส่วนหลุมกูโบอื่นๆก็จะถูกไปฝังกันที่กูโบบาเกียะนะครับกูโบบาเกียะที่ ท่านพี่น้องรู้จักกันดีนะครับเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งพอเวลาเราไปเยือนมะดีนะห์เนี่ยนะครับก็มีสุนนะห์ให้เราไปเยี่ยมนะครับไปขอดุอาให้กับบรรดาซอฮาบะห์ให้กับบรรดาผู้ที่เสียชีวิตที่อยู่ในกูโบบาเกียะแห่งนี้นะครับเป็นกูโบแห่งหนึ่งเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นหลุมฝังศพใหญ่ประจำเมืองมะดีนะห์เลยนะครับแต่จริงๆมันก็ยังมีหลุมฝังศพตรงที่อื่นๆอีกนะครับแต่ว่าในเมืองมะดีนะห์ก็จะเป็นที่รู้กันว่าใครที่เสียชีวิตที่ ในเมืองมะดีนะห์หรืออาจจะเสียชีวิตมาจากที่อื่นแล้วมาละหมาดที่มัสยิดนบีเนี่ยก็จะได้มี รับสิทธิ์นะครับให้เอาไปฝังที่กูโบบาเกียะได้เพราะฉะนั้น หลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยติดอยู่กับมัสยิดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งช่วงหลังได้มีการขยายมัสยิดท่านพี่น้องอาจจะสังเกตนะฮะ ช่วงหลังที่มีการขยายมัสยิดจนกระทั่ง ขยายช่วงที่หนึ่งขยายช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็คือขยายส่วนที่เป็นร่มท่านพี่น้องเคยเห็นไหมตรงกลางนะครับตรงกลางนั้นคือขยายส่วนที่หนึ่งก็คือขยายต่อไปข้างหลังเพราะไม่สามารถขยายออกข้างได้เพราะอะไรฮะเพราะถ้าเกิดขยายออกข้างได้เนี่ยหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกลายว่าไปอยู่ในมัสยิดทันทีเพราะฉะนั้น บรรดาซอฮาบะห์ก็เลยขยายต่อไปทางด้านหลัง พอเวลาขยายต่อไปทางด้านหลัง นะครับมันก็จะมีอาณาบริเวณที่เรียกว่าเท่ากับตัวหลุมฝังศพนะครับเท่ากับตัวบ้านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดิม นะครับก็อาจจะทำให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยหลุมฝังศพเนี้ย <coughs> นะครับอยู่ในกูโบหลุมฝังศพอันนี้อยู่ในตัวมัสยิดด้วยหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันมีกำแพงชัดเจนกำแพงเขียวนะครับที่เป็นกำแพงหลุมฝังศพของท่านนบีนอกจากนั้นก็กลายเป็น ไม่ใช่ตัวมัสยิดละเป็นตัวนอกอาคารไปนะครับส่วนมัสยิดที่มาทำการขยายในสมัยหลังในสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในสมัย30 ปีที่แล้วเนี่ยที่เป็นที่รองรับผู้คนได้ประมาณล้านกว่าคนเนี่ยนะครับ อันนี้ ก็มีการขยายต่อไปในช่วงหลังเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะบอกว่าหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็อยู่ในมัสยิดก็ไม่นะครับไม่เป็นผลนะครับเพราะฉะนั้นเพราะหลุมฝังศพยังถูกกันให้อยู่นอกมัสยิดอยู่นะครับแต่บางครั้งเนี่ยท่านพี่น้องอาจจะมองเห็น ว่าคนที่เข้ามา ด้านหลังมัสยิดที่เป็นส่วนขยายช่วงที่2เนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดคนมาละหมาดตรงนี้จะละหมาดหันหน้าไปทางกูโบหรือเปล่า นะครับจะละหมาดหันหน้าไปทางกูโบหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วในสมัย ตาบีอีนผมจำไม่ได้ว่าเป็นสมัยใครนะฮะว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วนานเนี่ย ก็ มีคนมาละหมาดตรงที่จะเป็นกูโบเนี่ย นะครับคนที่ ในสมัยนั้นเขาก็เลยลงมติกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนคนนี้พอเวลาละหมาดแล้วจะไม่หันหน้าไปทางกูโบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่พวกเขาทำก็คือ นะครับกัน สมมติว่าหนังสือของผมอันเนี้ยนะครับเป็นอาณาเขตบริเวณนะครับของหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกิบลาหันไปทางนี้พอเวลาคนมาจะละหมาดก็มายืนตรงนี้นะครับท่านพี่น้องจะมองเห็นภาพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พอมายืนตรงนี้เอ๊ะเท่ากับยืนหันหน้าไปที่กูโบสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ทำก็คือนะครับ เอาหาอุปกรณ์นะครับสิ่งกั้น นะกั้นเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับกั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมาทางนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านพี่น้องเข้าไปในกูโบเปิดเข้าไปในรั้วกูโบนะฮะก็จะเห็นว่ามีกูโบเนี่ยถูกกั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ทำไมฮะเพราะฉะนั้นคนถ้าไปยืนประชิดกำแพงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเนี่ยจะไม่สามารถหันหน้าไปทางทิศกิบละห์แล้วก็หันหน้าไปทางกูโบของท่านรอซูลได้ในเวลาเดียวกัน เพราะพอเวลายืนประชิดแบบนี้แล้ว หน้าก็จะหันไปทางนี้หน้าก็จะหันไปทางนี้ซึ่งต่างกับเมื่อก่อนที่มีกำแพงแค่นี้อย่างเดียวถ้าหันหน้าไปทางนี้ก็จะชนกูโบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือแนวทางปฏิบัติของคนที่เป็นซอฮาบะห์ของคนที่เป็นตาบีอีนที่ต้องการให้คนที่มาเยี่ยมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อห้ามก็คือการละหมาดหรือการหันหน้าการทำอิบาดะห์ในที่ที่เป็นกูโบนะครับไม่ว่าจะเป็นกูโบของใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกูโบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เหมือนกันในขนาดกูโบนบีนะกูโบนบีเรายังทำไม่ได้แต่ที่เราไม่ทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักนบี นะครับ เพราะเรารักนบีไงเราเลยทำแบบนี้เพราะนี่คือคำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมมะลาตัจอัลกอบรีอีดันอัลลอฮุมมะลาตัจอัลกอบรีวะซนันยุบัดนะโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอย่าได้ทำให้กูโบของฉันหลุมฝังศพของฉันต้องกลายไปเป็น นะครับสถานที่ที่คนมาทำการอิบาดะห์เคารพสักการะพระองค์ในสถานที่ที่เป็นกูโบของฉันเลย ส่วนของมัสยิดว่าไปแต่ว่าในส่วนของบ้านของฉันอย่าได้มาทำอิบาดะห์ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำสั่งเสียของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ใช้ให้เรานั้นต้องต่างจากยะฮูดและจะต่างจากนอซอรอ เพราะถ้าเรายังเหมือนยะฮูดถ้าเรายังไปทำอิบาดะห์ในสิ่งที่เป็นกูโบสถานที่ที่เรียกกูโบเรายังเหมือนยะฮูดเรายังเหมือนนัศรอแล้วท้ายที่สุดไอ้ความเหมือนอันนี้สิ่งที่เราจะได้รับจากความเหมือนก็คือการสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นผลของการสาปแช่งท่านพี่น้องก็คงจะรู้ดีว่ามันคงจะไม่ใช่สวรรค์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อัลอากีดะห์คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม